สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจาก WeerayuthMinistry นะครับวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ คำหนุนใจของวันนี้ก็คือคำว่า Facebook อาจโดนปิดกั้นแต่ไม่มีอะไรปิดกั้นความรักของพระเจ้าได้ โดยอ้างอิงมาจากพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สามสิบแปดจนถึงสามสิบเก้านะครับซึ่งมีใจความดังนี้ เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ พี่น้องที่รักครับบ่อยครั้งนะครับเวลาผมโพสต์ข้อความวิดีโอหรือแม้กระทั่งการโปรโมทคริสตจักรหรือโปรโมท ช่อง WeerayuthMinistry นะครับแชร์ YouTube ลงไปดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ไม่มีคนกดเข้ามาดูเลยนะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋ออาจจะโดน Facebook ปิดกั้นนะครับ ผมก็เลยได้เรียนรู้แล้วก็ได้ข้อคิดนะครับที่จะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องว่า แม้ว่า Facebook อาจจะโดนปิดกั้นนะครับแต่ไม่มีอะไรปิดกั้นหรือทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ครับ เพราะความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักจริงเป็นความรักแท้เป็นความรักยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดครับพี่น้องครับ ความรักของพระเจ้านั้น เราเรียกว่าเป็นความรักแบบอากาเป้ อากาเป้ก็คือเป็นความรักที่เสียสละ เป็นความรักที่พร้อมให้อภัย เป็นความรักที่พร้อมอุทิศให้ ยกตัวอย่างนะครับเราอาจจะมีตั้งเรียกว่าตั้งธงหรือลิมิตของตัวเองไว้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยถ้ามีใครมาทำให้เราโกรธนะครับหรือทำให้เราหงุดหงิด โอเคละเราจะยกโทษให้กับเขาสักเจ็ดครั้งพอนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เหมือนกันนะฮะ พระเยซูได้บอกเปโตรว่าถ้ามีคนมาทำให้คุณโกรธหรือทำผิดต่อคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะยกโทษให้กับเขาเจ็ดครั้งแต่ คือการเจ็ด คูณด้วยเจ็ดสิบต่างหากนะครับ ความหมายนี้ก็คือว่าเป็นความรักหรือการยกโทษให้อภัยที่ไม่สิ้นสุดนะไม่ใช่เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าแต่ก็คือเจ็ดคูณเจ็ดสิบก็คือสี่ร้อยเก้าสิบนั่นหมายความว่า วันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องนับว่าจะมีใครที่จะทำให้เราโกรธนะครับว่าถึงเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้งอ้าวพอ limit แล้วเราตั้งไว้เท่านี้ไม่ใช่ครับ เราจะต้องยกโทษให้อภัยทุกครั้งนะครับ ก็เหมือนกับความรักของพระเจ้านี่แหละครับเป็นความรักที่พร้อมให้อภัยยกโทษนะครับให้กับมนุษย์เราผู้เป็นคนบาปนะครับเราทำผิดเราทำพลาดมากมายทั้งด้วยวาจาการประพฤตินะครับแต่พระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัยเราพระเจ้าพร้อมที่จะยกโทษให้ก็เพราะว่าพระเจ้ามีความรักไงครับเป็นความรักที่สมบูรณ์นะครับเป็นความรักที่พร้อมยกให้นะครับดังนั้นนะครับพี่น้องครับความรักของพระเจ้าจึงเป็นความรักแท้และก็ไม่มีอะไรที่จะปิดกั้นความรักของพระเจ้าที่มาถึงเราได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับอย่าให้ใจของเราปิดกั้นพระองค์ก็เป็นพอนะครับเพราะความรักของพระเจ้านั้นไม่มีอะไรปิดกั้นนะครับพระคัมภีร์ยกว่าแม้ทูตสวรรค์หรือความตายหรือชีวิตหรืออะไรก็ตามที่จะมีในภายหน้าไม่ว่าจะเป็น หกจี นะครับหรือเทคโนโลยี เอ ไอ หรือบล็อกเชนหรืออะไรเทคโนโลยีใหม่ๆก็ตามสิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถปิดกั้นความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอย่าให้หัวใจของเราปิดกั้นก็เป็นพอนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับการหนุนใจหากท่านชอบคลิปนี้แนวสั้นๆนะครับ ก็ให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง WeerayuthMinistry ด้วยนะครับ แจ้งแล้วก็ กระดิ่งนะครับหรือว่ากดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับเพื่อคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งท่านทันทีนะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ